สวัสดีครับ พบกับผมสิโรจน์ คล้ามไพบูลย์ Overview ทางเพจ Voice ที วี Overview YouTube Voice ที วี เว็บไซต์ voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และโทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆนะครับ สถานการณ์ไวรัสโควิดการแพร่ระบาดยังคงเป็นเหมือนเมฆหมอกมฤตยูแห่งความหวาดกลัวที่ครอบงำจิตใจคนไทย เพราะว่าตัวเลขของการแพร่ระบาดนั้นได้เข้าสู่หลัก สามสิบ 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 ต่อวันติดต่อกันเป็นวันที่สาม วันที่สี่ แล้วนะครับ ล่าสุดวันนี้มีการเปิดเผยตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดโดยกรมควบคุมโรคนะครับ วันนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้า นะครับเป็นกลุ่มซึ่งมาจากสนามมวย สิบสาม มาจากผับ สี่ มาจากกลุ่มที่สัมผัสผู้ป่วย สอง สิบสอง นะครับกลุ่มมาจากกัมพูชา หนึ่ง กลุ่มสัมผัสต่างชาติอีก สี่ รอตรวจอีก หนึ่ง สาหัส สาม อยู่โรงพยาบาล หกสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นยอดผู้ป่วยไวรัสสะสมในประเทศไทยตอนนี้พุ่งไปเป็น สองร้อยสิบสอง แล้วนะครับ เป็นวันแรกที่เราพุ่งเกินหลัก สองร้อย ไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่อยู่โซน สอง ไม่ต่ำกว่า สองร้อย มาโซนต่ำกว่า สองร้อย มาเป็นเวลาหลายวันนะครับ เพราะฉะนั้นการเพิ่ม สามสิบ กว่าๆติดต่อกัน สามสี่ วันแล้วถือว่าเป็นสัญญาณที่สำหรับคนไทยแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ การพยากรณ์เส้นทางของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเป็นคำถามที่คนไทยคาใจนะครับ เราอยากรู้ทั้งนั้นว่าสถานการณ์ที่เป็นเหมือนฝันร้ายซึ่งกลายเป็นจริงนะครับ การที่เราต้องใช้ชีวิตแบบผิดปกติ การมีระยะห่างจากสังคม ความกังวลว่าไปไหนมาไหนจะติดไวรัสหรือไม่จะครอบคลุมคนไทยไปนานเท่าไหร่นะครับ โอวิวเคยรายงานถึงการประเมินสถานการณ์โดยกรมควบคุมโรคนะครับของกระทรวงสาธารณสุขไปแล้วว่า ไวรัสโควิดนั้นน่าจะเป็นภัยซึ่งอยู่กับคนไทยไปประมาณจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เมื่อวานนี้คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่และอดีตแคนดิเดตนายกของประเทศไทยก็ใช้ตัวเลขเดียวกันแถลงนะครับว่าไวรัสโควิดจะอยู่กับเราไปจนถึงปีหน้าเป็นอย่างน้อย เพราะฉะนั้นเลิกคิดนะครับว่า สอง สัปดาห์แห่งการปิดนู่นปิดนี่แล้วสถานการณ์จะกลับมาปกติไม่ใช่นะครับเป็นการประเมินที่ต้องเห็นภาพใหญ่ร่วมกันว่าแผนที่ของประเทศไทยณเวลานี้คือเราจะอยู่ในโลกของไวรัสโควิดไปอีกนานพอสมควรนะครับ วันนี้มีการประเมินของนายกสมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทยนะครับ สมาคมอุรเวชช์ฟังชาวบ้านฟังงงว่าคืออะไรก็คือสมาคมโรคทรวงอกนะครับทรวงอกเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับโควิดค่อนข้างมาก นายกสมาคมสุรเวชแห่งประเทศไทยคุณหมอนิติพัฒน์เจียรกุลออกมาประเมินนะครับทำโมเดลคำนวณสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดในประเทศไทยต่อไปอีกค่อนข้างละเอียดนะครับแต่เอาแบบที่ใกล้ๆตัวคนไทยที่เราอยากรู้ชัดๆนะครับไวรัสโควิดจะระบาดถึงเมื่อไหร่จะระบาดอีกนานแค่ไหนคำตอบคล้ายๆกับสิ่งที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพูดกรมควบคุมโรคพูดนั่นก็คือ ยาวไปหนึ่งปีเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นทำใจและเปลี่ยนวิถีชีวิตแต่นอกจากนั้นนะครับนอกจากการเจอโควิดยาวไปหนึ่งปีมีอะไรอีกนะครับเดือนไหนหนอที่ไวรัสโควิดจะพุ่งสูงสุดและเราจะตายกันเท่าไหร่นะครับเป็นการประเมินเพื่อคาดการณ์เพื่อแก้ปัญหาไม่ใช่เป็นการประเมินเพื่อสร้างความกังวลความตื่นตระหนกนะครับเดือนที่ไวรัสโควิดจะระบาดสูงสุดจนมีผู้ติดเชื้อสูงสุดนะครับไม่ใช่มีนาคมไม่ใช่เมษายนเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่คิดว่าตอนนี้หนักหน่วงเหลือเกินแล้วพอหมดการปิดบาร์ปิดผับปิดอาบอบนวดสองสัปดาห์ชีวิตจะกลับปกติคุณเข้าใจผิดนะครับนี่คือแค่ออเดิร์ฟนี่คือแค่ introduction นะครับสมาคมโรคทรวงอกประเมินว่า ยี่สิบสาม มีนาถึง สามสิบ มีนาเราจะมีคนติดเชื้อ สองพันห้าร้อย นะครับป่วย แปดร้อย ป่วยหนัก สิบสอง นะครับ สามสิบ มีนาถึง ห้า เมษายนยอดติดเชื้อจะพุ่งไปเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ป่วย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับป่วยหนัก สามสิบแปด แต่ว่าเดือนที่จะทะลุหลักหมื่นคือ หก เมษายนถึง สิบสาม เมษายนติดเชื้อจะพุ่งไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับและหลังสงกรานต์จะพุ่งไป สองหมื่นสองพันห้าร้อย และพฤษภาคมนะครับยอดผู้ติดเชื้อจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น นะครับเกือบจะถึงครึ่งแสนมิถุนายนจะหย่อนลงมาหน่อยจาก สี่หมื่น หรือ สามหมื่นห้าพัน นะครับยอดผู้ป่วยจะพุ่งสูงสุดในเดือนพฤษภาคมเช่นกันนะครับทั้งประเทศน่าจะมีผู้ป่วยด้วยโควิด แปดพัน คนและคนกทมฟังไว้นะครับอย่าคิดว่าอยู่กรุงเทพแล้วปลอดภัย สี่พัน คนจะอยู่ในกรุงเทพในเดือนที่โควิดระบาดและมีผู้ป่วยสูงสุดในประเทศไทยนะครับพฤษภาคม แปดพัน ทั่วประเทศ สี่พัน อยู่ในกรุงเทพและจะมีกลุ่มป่วยหนักถึง สองร้อย คนนะครับเพราะฉะนั้นโควิดอยู่กับเรานานต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับหลังจากนั้น สามหมื่นห้าพัน มิถุนายนจะป่วยนะครับ เจ็ดพัน นะครับอยู่ในกทม สามพันห้าร้อย และจะป่วยหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เดี๋ยววันหลังจะหาโอกาสการคุยเรื่องจำนวนเตียงการคาดการเตียงนะครับเพราะว่าถ้าป่วยแล้วมีเตียงปัญหาจบแต่ถ้าป่วยแล้วไม่มีเตียงยุ่งแน่นอนสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิดตอนนี้สนามมวยกลายเป็นจุดส่งออกไวรัสลามไปทั่วประเทศไทยหลายต่อหลายจุดปรากฏผู้ติดเชื้อโควิดซึ่งมีต้นทางไล่มาจากสนามมวยในทางใดทางหนึ่งนะครับโคราชวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มแล้วสองนะครับเป็นหญิงอายุยี่สิบสองคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเป็นหญิงอายุสามสิบนะครับเป็นหญิงยี่สิบสอง สามสิบไม่ค่อยน่ากลัวแต่ที่น่ากลัวคือทั้งสองคนนั้นมี โอกาสที่จะแพร่โควิดสู่คนทั้งสิ้นนะครับราวๆ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าๆนะครับคนที่หนึ่งจะแพร่โควิดได้สู่คนห้าสิบสองคนและคนที่สองจะแพร่โควิดสู่คนได้แปดสิบสามคนนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือแค่ที่โคราชนะครับที่เลยครูมวยนะครับกลับบ้านไปปรากฏว่า พบกันที่หลังนะครับว่าครูมวยไปกับคณะแมทธิวด้วยนะครับไปเวทีลุมพินีวันเดียวกับแมทธิวด้วยกลับมาบ้านที่เลยก็เป็นครูนะครับทำหน้าที่สอนมวยเด็กๆไปตามปกตินะครับช่วยกิจกรรมโรงเรียนทำหน้ากากอนามัยฝึกซ้อมมวยกับเยาวชนตอนนี้เริ่มถูกต้องสงสัยว่าจะเป็นโควิดด้วยหรือเปล่าที่เลยยังไม่ทราบแต่ว่าไปเวทีมวยเดียวกับแมทธิวดีนซึ่งติดกันหนักนะครับนครศรีธรรมราชน่าเป็นห่วงมากที่สุดนะครับมีกลุ่มซึ่งมาจากเวทีมวยอีกเหมือนกันนะครับมีความเสี่ยงที่น่าจะกังวลมากกว่าเพื่อนเพราะว่ากลับจากเวทีมวยนะครับด้วยรถตู้เหมานะครับกับพรรคพวก หกเจ็ด คนนะครับกลับถึงนครศรีธรรมราชแล้วอยู่กรุงเทพเป็นเซียนมวยกลับบ้านเป็นเซียนบ่อนไก่ชนเป็นเซียนวัวชนไปสนุกสนานที่สนามไก่ชนสนามบัวชนที่อำเภอเมืองและใกล้เคียงไปทั่วในวันที่แปดและสิบสี่เกือบสัปดาห์นะครับเคสนี้น่าเป็นห่วงที่สุดเพราะว่าคุณหมอบอกว่าทุกสนามที่บุคคลรายนี้เดินทางไปนั้นถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดแต่ปัญหาคล้ายๆกับเคสเจ้ากรมหรือคณะนิตินะครับมีการบอกผู้ป่วยว่าผู้ป่วยเป็นคนที่ไปที่ไหนแต่ไม่เปิดเผยว่าเขาเป็นใครเพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นคนนครรู้แล้วว่ามีโควิดในบ้านผมหนึ่งคนและเป็นโควิดซึ่งไปสนามชนไก่ชนวัวแต่ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าเขาคือใครผมไม่มีทางรู้ว่าผมจะมีความเสี่ยงจากการติดไวรัสหรือไม่เพราะไม่เปิดเผยว่าเขาเป็นใครนี่คือปัญหานะครับคล้ายๆกันนะครับที่คลังสนามบินสุวรรณภูมิมีการพบผู้ติดโควิดหนึ่งคนอยู่ในคลังสินค้าไม่เปิดเผยว่าเป็นใครเพราะฉะนั้นมีการบอกให้กังวลแต่ก็ไม่รู้จะกังวลยังไงเพราะเราไม่รู้ว่าเราติดหรือเปล่าคำถามของประเทศไทยในเวลานี้มีการพูดกันเยอะว่า ควรจะมีการทำแผนที่ผู้ป่วยโควิดว่าอยู่ที่ไหนนะครับเพื่อให้คนที่ไม่ป่วยรู้ว่าตัวเองเสี่ยงหรือไม่เช่นหากคุณอยู่ในที่ทำงานเดียวกับเขาหากคุณรู้ว่าเขาเป็นใครหากคุณรู้ว่าเขากินข้าวที่ไหนไปไหนมาไหนคุณจะได้รู้ว่าคุณจะต้องระวังตัวหรือไม่แผนที่ผู้ป่วยโควิดยังไม่มีการทำในประเทศไทยทั้งที่ณเวลานี้สมควรจะมีและถึงเวลาจะต้องมีการทำได้แล้วแม้กระทั่งตัวเลขของผู้ป่วยโควิดว่าแต่ระบาดมีการแต่ละจังหวัดมีการระบาดกี่คนก็ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นระบบในประเทศไทยนะครับเพิ่งจะมีวันนี้คุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคออกมาบอกนะครับว่าแผนที่บอกจำนวนผู้ป่วยขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการคาดว่า หนึ่งถึงสอง วันจะเห็นชัดๆเพราะฉะนั้นคนไทยทั้งประเทศอยากรู้ว่าบ้านท่านมีโควิดหรือไม่อำเภอไหนมีรอไปก่อนนะครับโควิดระบาดหลายวันแล้วกรมควบคุมโรคบอกไปก่อนว่าอีกสองวันเห็นแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ป้องกันโควิดตามยถากรรมราวกับคนอยู่ในความมืดต่อไปเพราะว่าแผนที่ผู้ป่วยหรือแม้กระทั่งเส้นทางผู้ป่วยใครไปไหนมาไหน บ้านนี้เมืองนี้เขาไม่ทำกันหน่วยงานไหนเจอคนติดโควิดบอกแต่คนในหน่วยงานตัวเองแต่ไม่บอกคนนอกเราปกป้องเราเองเหมือนคนตาบอดที่อยู่ในถ้ำและไม่เห็นแสงสว่างนะครับมีการพูดกันต่อไปนะครับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดว่าสถานการณ์ในเวลานี้เป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ามีข้อมูลหลายข้อมูลพูดถึงการแพร่ระบาดของโควิดว่า กลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับกลุ่มคนหนุ่มสาวซึ่งเคยเข้าใจกันว่าจะเป็นกลุ่มที่ ปลอดภัยจากโควิดที่สุดนั้นอาจจะกลายเป็นกลุ่มซึ่งมีศักยภาพจะเป็นคนแพร่โควิดมากที่สุดเพราะฉะนั้นคนหนุ่มสาวที่คิดว่าตัวเองแข็งแรงคุณอย่าชะล่าใจนะครับเป็นการเปิดเผยของคุณหมอสุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคขณะนี้นะครับวันนี้ขณะที่มีการแถลงข่าวเรื่องผู้ป่วยนั้นออกมาเปิดเผยว่ากรมควบคุมโรคประเมิน ลักษณะประชากรศาสตร์ของผู้ป่วยพบว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่กลุ่มคนหนุ่มสาวเป็นผู้ป่วยที่มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติอย่างผิดสังเกตนั่นเป็นเพราะว่าคนหนุ่มสาวคิดว่าตัวเองแข็งแรงคิดว่าตัวเองไม่เป็นไรและมักจะมีกิจกรรมไปยังพื้นที่แออัดสังสรรค์คนรุ่นใหม่คนหนุ่มสาวไม่ยอมลดกิจกรรมทางสังคมไม่เว้นระยะห่างกับบุคคลไม่กักกันตัวเองอย่างเคร่งครัดเพราะฉะนั้นคนหนุ่มสาวกลายเป็นพาหะในการนำโควิดไปให้คนที่คุณรักให้พ่อแม่คุณให้ปู่ย่าตายายคุณคุณอาจจะไม่เป็นไรไม่พบเชื้อในตัวคุณแต่ไลฟ์สไตล์คนหนุ่มสาวนั้นนำโควิดไปให้ผู้สูงอายุได้นำโควิดไปให้ผู้มีโรคประจำตัวได้เพราะฉะนั้นคุณอาจเป็นคนแพร่เชื้อจนทำให้ประเทศไทยนั้นโควิดระบาดวงกว้างสู่จุดที่ไม่สามารถควบคุมได้นั่นคือการเปิดเผยของอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับมีการเปิดเผยสถิติหนึ่งน่าสนใจนะครับของนักวิชาการที่ฮาร์วาร์ดนะครับนักระบาดวิทยาที่ฮาร์วาร์ดคนหนึ่งนะครับ โด่งดังในวงการระบาดวิทยานะครับคนไทยอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ว่าวงการคนที่ศึกษาระบาดวิทยาและเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขรู้จักชื่อเอริกดิงนะครับเอริกดิงโพสต์ Twitter ว่าเขาดูตัวเลขการระบาดนะครับของโควิดในเกาหลีใต้นะครับกังวล เอริกดิงกังวลอะไรนะครับ เขาบอกว่าดูตัวเลขข้อมูลการแพทย์ทั้งหมดที่เกาหลีใต้พบว่า young people are leading carriers นะครับหรือว่าคนรุ่นหนุ่มสาวคือพาหะโควิดการที่คนรุ่นหนุ่มสาวคือพาหะโควิดเป็นอันตรายยังไงเป็นอันตรายเพราะว่าคนหนุ่มสาวคิดว่าตัวเองแข็งแรงคิดว่าตัวเองไม่ตายถ้าติดโควิดใช้ชีวิตอย่างเลินเล่อชะล่าใจและเอริกดิงบอกว่าถ้าคนหนุ่มสาวอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า เป็นพาหะโควิดแค่ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสถานการณ์ควบคุมไม่อยู่คนหนุ่มสาวจะกลายเป็นคนแพร่โควิดไปยังพ่อแม่ไปยังสังคมไปยังปู่ย่าตายายต่างๆนานาเพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้ถือว่าเป็นปัจจัยใหม่นะครับคนหนุ่มสาวคิดว่าตัวเองไม่เป็นไรใช้ชีวิตลันลาตามปกติอาจจะกลายเป็นคนแพร่โควิดได้ปัญหาในสังคมไทยเวลานี้คือกังวลว่าถ้าติดโควิดจะรู้ได้อย่างไรว่าติดเพราะหลายครั้งมันเป็นไข้แต่ไปหาหมอหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรก็เลยไม่ให้ตรวจนะครับความกังวลเรื่องนี้ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันนะครับเมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่ขอนแก่นมีผู้ป่วยมีเรื่องกับหมอผู้ป่วยคิดว่าตัวเองเป็นโควิดแต่หมอตรวจยืนยันคัดกรองว่าคุณไม่เป็นนะครับเกิดความไม่พอใจเกรี้ยวกราดตะโกนด่าหมอกลางโรงพยาบาลว่าฉันมีเงินฉันเป็นโควิดมาเอาไปตรวจหน่อยนะครับปัญหานี้ต้นตอทั้งหมดหมอไม่ผิดนะครับต้องย้ำก่อนว่าณเวลานี้การตรวจในโควิดของประเทศไทยนั้นตรวจผ่านห้องแลบนะครับห้องแลบที่จะตรวจโควิดในประเทศไทยได้นั้นมีประมาณ สามสิบเจ็ด แห่งและเมื่อเป็นการตรวจห้องแลบใช้เวลานะครับใช้เครื่องมือเยอะต้องใช้เวลาในการตรวจสองห้องแลบเพื่อให้ผลชัวร์เพราะฉะนั้นการตรวจผ่านห้องแลบทำให้การตรวจทำได้ล่าช้าและไม่สามารถตรวจทุกคนได้นะครับสิ่งที่คุณหญิงสุดารัตน์แถลงเมื่อวานและสิ่งที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแถลงเมื่อวานมีประเด็นคล้ายๆกันหนึ่งข้อนั่นก็คือรัฐบาลต้องทำให้การตรวจโควิดเป็นเรื่องซึ่งทุกคนเข้าถึงได้อย่างกว้างขวางที่สุดคล้ายๆกับที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ทรงพูดไว้สองวันก่อนวิธีแก้โควิดคือต้องตรวจให้มากและตรวจให้เร็วจะตรวจให้มากและตรวจให้เร็วแปลว่าต้องมีการตรวจอย่างกว้างขวางการตรวจอย่างกว้างขวางด้วยระบบห้องแลบของประเทศไทยไม่สามารถทำได้ต่อให้รัฐบาลทุ่มเงินให้ประชาชนตรวจฟรีโครงสร้างห้องแลบเราไม่พอเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นปัจจัยสำคัญในการตรวจได้เร็วต้องไม่ใช่ตรวจในห้องแลบนะครับนั่นก็คือการใช้วิทยาการซึ่งเพิ่งจะมีการทำมากขึ้นเรื่อยๆคือการตรวจผ่านแอนติบอดีนะครับการตรวจผ่านแอนติบอดีพูดง่ายๆคือการตรวจผ่านชุดตรวจถือว่าเป็นอาวุธใหม่ที่มนุษยชาติหลายจุดทั่วโลกกำลังคิดกันสหรัฐอเมริกามีการคิดเรื่องนี้กันนะครับจีนมีการพูดถึงเรื่องนี้กันเกาหลีใต้ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นนะครับที่ไทยเมื่อวานมีการแถลงแล้วว่าเราสามารถทำเครื่องตรวจคล้ายๆกันนี้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลทำหากอยากจะลดการแพร่ระบาดของโควิดในประเทศไทยบนปรัชญาที่องค์การอนามัยโลกพูดบนแนวคิดที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ท่านทรงพูดว่าต้องตรวจให้มากและตรวจให้เร็ววิธีเดียวที่รัฐบาลจะทำนะครับนั่นก็คือจัดงบอุดหนุนการพัฒนาเครื่องตรวจแอนติบอดีเพราะมีแต่การพัฒนาเครื่องตรวจแอนติบอดีเท่านั้นที่จะทำให้การตรวจถูกเร็วและทุกคนเข้าถึงได้นะครับการตรวจในห้องแลบไม่สามารถเร็วไม่สามารถทำให้ทุกคนเข้าถึงได้และจะล่าช้าอย่างปัจจุบันโดยช่วงหน้าคุยกันต่อปารีณาไกรคุปประกาศว่าพลเอกประยุทธ์แก้ปัญหาโควิดยอดเยี่ยมมากคุยกันต่อช่วงหน้าครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
วันนี้เรื่องการที่สสพลังประชารัฐแสดงพฤติกรรมเหมือนกับคนไม่สนใจสังคมนะครับไปปาร์ตี้ฉลองวันเกิดติดต่อกันสองวันแล้วเป็นเรื่องที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนอกจากนั้นเรื่องของคุณสิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐอีกเช่นกันนะครับอยู่ในงานวันเกิดสนุกสนานติดต่อกันสองวันนะครับเมื่อวานที่บ้านตัวเองวันเกิดของภรรยาเลขาประธานสภานะครับเมื่อวานซืนนะครับแล้วก็เมื่อวานเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดูว่าคุณสิระคุณปารีณาต่อให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็เมื่อวานนี้ก็ดอดไปงานวันเกิดของสสพลังประชารัฐที่กาญจนบุรีอีกแล้วก็มีความพยายามจะไปแพร่ไวรัสโควิดในห้องประชุมกรรมาธิการปปชจนกระทั่งเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ราวกับเข้าไปจงใจป่วนนะครับแล้ววันนี้คุณสิระเจนจาคะยกระดับตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่เป็นการยกระดับในขั้นที่ขั้นลงไม่ใช่ขั้นขึ้นนะครับลงไปข้างล่างนะครับไม่อยากใช้คำว่าลงต่ำแต่ลงไปข้างล่างนั่นคือไปด่ากรรมาธิการปปชคุณสมชัยศรีสุทธิยากรด้วยว่าคนอย่างคุณมันกระจอกคนอย่างคุณมันไม่มีราคาเปิดศึกจากพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เป็นคุณสมชัยศรีสุทธิยากรแล้วขณะเดียวกันคุณปารีณายืนยันว่าต่อจากนี้นะครับยังคงไปวันเกิดต่อไปไม่ผิดทำไมถึงไปแล้วไม่ผิดเพราะว่าพลเอกประยุทธ์แก้ปัญหาไวรัสโควิดได้ดีเยี่ยมนะครับเดี๋ยวเราคุยกันต่อในรายการครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สถานการณ์ไวรัสโควิดนะครับกลายเป็นเรื่องที่รัฐบาลบอกให้ประชาชนนั้นอยู่ในความสงบเรียบร้อยอย่าไปสังสรรค์ในจุดที่ชุมนุมชนคนเยอะๆโรงหนังผับบาร์ปิดกันเกลี้ยงแต่สสพลังประชารัฐใช้ชีวิตราวกับคนที่อยู่เหนือคำสั่งนี้เมื่อวานซืนมีภาพมีคลิปคุณสิระเจนจาคะคุณปารีณาไกรคุปคุณศาสตราที่เป็นคนซึ่งโด่งดังในการด่าประชาชนว่าโง่จัดปาร์ตี้กันจนสังคมวิพากษ์วิจารณ์มากมายในเหตุการณ์เมื่อวานซืนนะครับเมื่อวานนี้มีอีกแล้วนะครับมีผู้มีเกียรติท่านหนึ่งนะครับส่งคลิปส่งภาพมาให้ผมเป็นภาพคุณสิระเจนจาคะเป็นภาพคุณปารีณาเอาอีกแล้วนะครับไปปาร์ตี้ฉลองวันเกิดกับสสพลังประชารัฐอีกคนหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรีโดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์ด่ายับเมื่อวานซืนไม่หนำใจขอไปปาร์ตี้วันเกิดต่ออีกที่กาญจนบุรีนะครับนี่คือภาพสสเจ้าของวันเกิดนะครับสสพลังประชารัฐเป็นลูกชายกำนันเสียประชาโพธิพิพิธนะครับนั่นคือพ่อนี่คือลูกนะครับในภาพและเดี๋ยวจะมีคลิปด้วยจะเห็นคุณสิระคุณปารีณาร้องเพลงกันอย่างมีความสุขขณะเดียวกันที่ห้องประชุมกรรมาธิการปปชคุณสิระก็เข้าไปอาละวาดนะครับรู้ว่าตัวเองอาจจะติดโควิดเมื่อวานก็ประกาศแล้วว่าผมเสี่ยงติดโควิดผมนั่งติดกับเจ้ากรมซึ่งติดโควิดแล้วผมมา ตรวจแล้วก็วันนี้จะไปกรรมาธิการปปชขอไปนั่งประกบพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มีนัยยะของการเย้ยหยันว่าจะเอาโควิดไปแจกจ่ายพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะครับสังคมด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองปรากฏว่าคุณสิระเอาจริงนะครับไปกรรมาธิการจริงๆนะครับแล้วก็ไปด่าทอไปมีเรื่องกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์จริงๆแต่เราไม่มีภาพตอนคุณสิระพยายามเข้าประกบนะครับเรามีภาพที่คุณสิระมีเรื่องกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์รวมทั้งด่าทอไปยังคุณสมชัยศรีสุทธิยากรรวมทั้งภาพคุณปารีณาคลิปคุณปารีณาร้องเพลงด้วยนะครับใครไม่อยากฝันร้ายคุณเจอปารีณาร้องเพลงคุณอาจจะฝันร้ายลองฟังเสียงปารีณาแล้วก็เสียงสิระกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ครับ
ตอนนี้เริ่มมี
ที่ผมโพสต์ลงไปว่าผมจะต้องมาประชุมเนี่ยแล้วไปไปฟังผลนะครับแต่คนที่โหนกระแสเนี่ยขอร้องนะครับผมโพสต์ด้วยความซื่อตรงไปตรงมานะครับและถามว่าในห้องประชุมห้องนี้ มีใครติดเชื้อหรือยังนะครับเวลาพูดก็บางคนก็ไม่ไม่ ไม่ป้องกันนะครับก็เดี๋ยวผมผมจะขอขออนุญาตลา ไปรับผลนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งว่าท่านประธานวันนี้ท่านประธานมีคำสั่งเรียกหากมีคนติดจากห้องนี้ จะขอให้ประธานรับผิดชอบนะครับครับครับผมขอผมผมขอลานะครับ
แต่แต่แต่ว่า วันนี้ท่านก็เข้ามานะก็รู้รับผิดชอบด้วยกันแล้วกันนะ <laughs> เพราะเพราะท่านตรวจแล้วเนี่ย
คือผมผมมาผมมาโดยคำสั่งของท่านประธาน
มาแล้วก็เชิญ
แล้วก็ท่านสมชัยรบกวนนี้นะครับ
อ่า
จะว่าผมอะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับดูเหตุและผลนะครับ
อ่าจบดีกว่านะจบนะ
นะครับ คุณก็ไม่ใช่เท่าไหร่หรอกคุณก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ
อ่า อ่าจบจบจบนะครับ อ้าวเชิญครับขอบคุณมาก อ่าเดี๋ยวขออนุญาตท่านสมชัยถูกพาดพิงเนี่ย
ครับผมเอ่อไม่ได้สนใจเรื่องไร้สาระเรื่องนั้นนะครับ ผมสมชัยศรีสุทธิยากรครับที่ปรึกษากรรมาธิการนะครับ ก็ขออนุญาตเพียงแค่ว่า
อะไรคือไร้สาระครับ
ใน นะครับ
อะไรคือสาระไร้สาระของคุณ
ครับเอ่ออย่างนี้นะครับ
ในเมื่อมีคนในในห้องนี้
นั่งนั่งที่ นี่ให้เขาพูดคืออย่าเถียงดิให้เขาให้
ครับ
ไม่คือเขาเขาบอกไร้สาระก็
ท่านพูดให้จบ ให้พูดให้จบเดี๋ยวท่านท่านก็พูดค่อยตอบนะ
ครับ
ไม่งั้นมันจะเถียงไม่งั้นจะ
ครับ ว่าอาจจะมีนักการเมืองที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมติดตามดูข้อมูลนะครับที่ท่านได้นำเสนอต่อสาธารณะนั้น
นะผู้ทรงผู้แทนจะเป็นนู่นเป็นนี่เลยนะครับ นะเราต้องกล้านะครับที่จะคิดที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามนะครับในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะฮะมันจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองได้แต่ถ้าคิดถึงประโยชน์ตัวเองเฮ้ย นะมาประชุมเดี๋ยวไปติดไว้วันนี้สิระบอกจะมานั่งใกล้ นั้นไม่มาประชุมดีกว่าอย่างเงี้ยนะไม่ได้ถ้าคิดถึงประโยชน์ตัวเองไม่ได้นะครับเราจะเป็นอะไรก็เป็นนะครับขอให้บ้านเมืองมันสงบสุขนะครับพี่น้องได้รับการแก้ไขปัญหาให้มันเสร็จสิ้นไปนะครับด้วยความพึงพอใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นที่สุดนะครับ
มีมีสื่อที่นำเสนอข้อถกเถียงระหว่างสส โอกับสสเอนะคะที่ถกเถียงกันว่าจะจัดงานวันเกิดได้หรือไม่ก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความสับสนเยอะว่าสรุปแล้ว ที่จะแต่งงาน หนึ่งร้อยห้าสิบโต๊ะสองร้อยโต๊ะที่จะบวชที่จะร่วมงานศพกันเนี่ยทำได้หรือไม่ได้กันแน่นะคะก็สรุปว่าเป็นการงดนะคะงดก็คือก็ทำได้อยู่นะคะเพราะว่าบางครั้งเราก็มีการเตรียมงานกันไปเยอะมีการจ่ายค่าใช้จ่ายกันต่างๆไปแล้ว แต่ว่าก็ไม่อยากให้จัดนะคะถ้างดได้ก็งดถ้างดไม่ได้ก็ให้ร่วมงานด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยยังคงสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดได้อยู่ได้ดีดีมากๆนะคะตามที่พลเอกประยุทธ์ได้แถลงข่าวไปแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นบางทีโอเขาก็อาจจะไม่เข้าใจ
แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอ
อันนั้นคือเสียงของอีกงานหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูเสียงที่ปารีณาร้องเมื่อคืนนะครับ จะได้รู้ว่าความหฤหรสของเสียงเพลงเป็นยังไงนะครับกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่ Overview Page Voice ที วี Overview YouTube Voice ที วี Website voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และโทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆครับ สวัสดีครับ
คุณมั่นใจได้แค่ไหนว่าวันนี้และยันบั้นปลายชีวิตคุณ คนดูเขาดูที่เขาดูเนี่ยหรือว่าการยืนหยัดคนบนเวทีเนี่ยมันจะยืนหยัดได้นานแค่ไหน ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กจนโตอะลิเก